รุ่นต่อไปนะครับ 250 คลาส 4 นะครับเราจะเห็นนักแข่งนะครับหมายเลข2คุณอานนท์โตคลีชลบุรีนะครับหมายเลข3มนุกูลวิบูลย์สิริชัย WRC เห็นหมายเลข7เป็นคันแรกครับลีแจ็คสันนะครับจากจีนนะครับและถัดไปเป็นหมายเลข195นะครับ199นะครับ สำหรับแจ็คกูนาวาลาดานะครับจากศรีลังกาครับหมายเลข33ครับมูฮัมหมัดซูเบ้เฮสซันนะครับจาก MX2 Pro Speed d s a t Racing Team ครับ99ครับรัชนนท์ศรีปัดจากอำนาจเจริญครับ168นะครับบุรพรสรรพสินครับหรือว่าน้องฟลุกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ขออนุญาตรายงานอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในภาพตอนนี้ขออนุญาตนะครับ เราจับภาพ นะตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ113ด้านขวามือของผมนะครับ113ด้านขวามือของผมนั้นก็เป็นพงศกรสุริยธรรมนะครับ98นะครับ ผมณัฐกรเฉลิมปิยชาตินะครับจาก CMX ชัยภูมิไอศกรีมเน็ตแล่หมายเลข3นะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัย WRC วลิตคอนกรีต KS นะครับ747นะครับสอนสิริเจริญสุขจันทบุรีและก็หมายเลข39พรพลงามการนะครับและจัดไปนะฮะคุณอานนท์โตคีรีหมายเลข2นะครับจากชลบุรี144คมกริบจูมจนะจากนครราชสีมาครับ แล้วก็168นะฮะที่รายงานไปเมื่อสักครู่บุรพรสรรพสินนะครับตามนี้ภาพที่เห็นนะครับต้องขออนุญาตนิดนึงนะมีกระโดดบ้างเล็กน้อย เอาละครับตอนนี้เครื่องยนต์กระหึ่มขึ้นมาแล้ว สำหรับในรุ่น 4 นะครับ คะแนน นั้นไม่ต้องพูดถึงนับเดี๋ยวรายงานให้ทราบ เป็นหรือเปล่า
เป็น มาครับ น้องเป็นเอ
เอาละครับพร้อมออกแล้วนะครับตอนนี้13 นาที2รอบ13 นาที2รอบครับ ชิงไปปุ๊บขึ้นมาแล้วครับตองหนึ่งครับหรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือมั่วนิ่มไม่ใช่ไม่ใช่8 8 8 8 168นะบุรพรครับโอ้โห168บุรพรนะครับขึ้นมาหัวแถวเลยนะ พอ ชุดใหม่คลิปนี่มองลำบาก บุรพรสรรพสินนะครับ เจ้าฟลุกนะ ดูมาตอนนี้นะครับในจอของเราจะเห็นว่ารัชนนท์ศรีปัดมาดีเหมือนกันครับ ในจอของเราตอนนี้ เอาละครับ เราจะเห็นนะบุรพรสรรพสินครับ168ครับตามด้วย คมกิบชุมชนะครับรัชนนท์ศรีปัดอนุกูลวิบูลย์สิริชัยเอาละครับคมกิบชุมชนะมาแล้ว ไม่ธรรมดานะครับเจ้าหนุ่มครับ สุดยอดนะถ้ามาแบบนี้นี่ถือว่าสุดยอดครับ ภาพจะจับอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของนี่ครับ144นะตามด้วยคุณชายรัชชานนท์ครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยและเตโชดมมีแสงครับในกลุ่มหลังเข้ามานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าบุรพรสรรพสินนะครับนำที่หนึ่งมาในขณะนี้ นะนำที่หนึ่งมาในขณะนี้ครับ หมายเลข168นะครับ โอ้ฝีไม้ลายมือนี่วัยรุ่นกำลังกำยำเลยนะ เราก็เลยมากันเป็นแถวเลยทีเดียว บนใหญ่เลยบอกรถเก่ามันไม่เกี่ยวนะถ้าตัวเองแข็งแรงสักอย่างสำหรับคมกิบจุมชนะถ้าจะสู้สักอย่างบุรพรสรรพสินนะครับยังเป็นผู้นำตอนนี้คมกิบจุมชนะนะครับ144นี่เลยครับ แล้วตามด้วยรัชชานนท์ที่3ครับ หมายเลข3โดนจับกล้องจับอยู่อ้าวโดนแซงขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ที่เห็นในจอนะครับอนุกูลวิบูลย์ สิริชัยนะครับหมายเลข3ที่นำอยู่บุรพรสรรพสินนะครับ แต่ในจอของเราก็จับด้านในกลุ่มหลังครับ ที่2รัชชานนท์นะครับ ตอนนี้กลับกลายเป็นเปลี่ยนแล้วรัชนนท์ศรีปัดเป็นที่2นะครับอนุกูลเป็นที่3นะครับ1 2 3แต่ในจอก็ยังมองเห็นนะ เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับ เดี๋ยวนักแข่งนั้นก็ฟัดกันตั้งแต่รอบแรกเลยนะใส่กันแบบ หมดปลอกเลยทีเดียวนะหมดปลอกกันเลยทีเดียว เอาละครับยาวมาเลยทีเดียวครับ168นะผ่านหน้าโคศกไปแล้วนะครับและที่2อันนี้ครับรัชนนท์ศรีปัตอนุกูลที่3ครับหมายเลข3ที่4คมกิบจุมนาที่5เตชดมครับ คมกิบจูมชนะนะครับไล่อยู่กับเตชดมมีแสงครับ คมกิบจูมชนะหมายเลข144นะครับจากนครราชสีมา ยังมาดีครับ อนุกูลมาที่3ที่4คมกิบที่5เตชดม ที่6บุรพลบุรพรนะครับบุรพลนะครับ รุ่นนี้เป็นคลาส 4นะ อายุไม่เกิน25 ปีครับ ยังมีจีนมาด้วยนะครับหมายเลข7สำหรับลีแจ็คสัน ตอนนี้ก็ที่1ยาวโด่งมาทีเดียวนะครับผ่านหน้าโคศกมาครับ ที่2ก็ผ่านมาครับ รัชนนท์ศรีปัดหน้าโคศกนะครับที่3หมายเลข3ครับที่4 144ที่เห็นในจอครับ ผมกิบจูมชนะนะครับ หมายเลข3นะครับ ตอนนี้ในเกมการแข่งขัน เกมการแข่งขันเราในจอนะ144นะครับคมกิบจูมชนะครับ ยังอยู่ตำแหน่งที่3ที่2เป็นรัชนนท์นะครับรัชนนท์ศรีปัดหมายเลข99นะฮะ แล้วก็ที่3เป็นนีโน่ ฟีโน่นะครับที่4คมกิบนะครับที่5เตชดม ที่6บุรพลครับ เกมด้านหลังนี่ตอนนี้เริ่ม พัวพันนะครับเริ่มพัวพันนะ เกมเริ่มพัวพันทีเดียว รัชนนท์ที่2ฟีโน่ที่3นะครับ ดูภาพไปก่อนนะครับจะเห็นว่าคมกิบจูมชนะ1-4และ93นะครับ ก็ยังไล่กันอยู่ในตำแหน่งที่4และที่5ที่4ที่5และที่6บุรพลสรรพสินครับ167นะ บุรพลสรรพสิน ที่1บุรพรครับ168ครับ เจ้าฟุกครับ168บุรพรสรรพสินที่2นะยังเป็นรัชนนท์ครับแต่ในจองเราจับที่4และที่5นะครับระหว่างคมกิบจุมชนะและเตโชดมมีแสงครับนี่ครับผ่านหน้าโฆษกไปนะ และยังมีในส่วนด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น747สอนสิริเจริญสุขแล้วก็หมายเลข7นะลีแจ็คสัน นี่ครับเป็นที่5แล้วก็ที่6นะครับบุรพลที่7ลีแจ็คสันหมายเลข7ครับที่8นะครับ747สอนสิริเจริญสุขอันนี้ที่4ที่5นะครับ6 7คือหมายเลข7นะครับ ลีแจ็คสันหมายเลข7เอาแล้วครับโดนแซงแล้วครับ สำหรับคมกิบจูมชนะครับ มาเตโชลมมีแสงแซงขึ้นไปแล้ว ที่หนึ่งก็นะตอนนี้ยังนำโด่งออกไปเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นตำแหน่งที่4ที่5ที่6ที่7นะครับ ที่เห็นอยู่คือเตโชดมนะคมกิบที่5ในจอของเราจะเห็นนะว่าจับภาพในตำแหน่งที่นี่ครับ4ครับ5คมกิบ6บุรพล7ลีแจ็คสัน เกมการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของลีแจ็คสันนั่นแหละครับบุรพลสรรพสินครับแซงลีแจ็คสันมาแล้วครับลีแจ็คสันนะ ลีแจ็คสันโดนมาแล้วครับแล้วก็จะลัง บุรพลสรรพสินจะเอาจากคมกริบครับ จะเอาที่5จากคมกริบครับตอนนี้ คมกริบจูมชนะในจอของเราจะเห็นว่า คมกริบเริ่มหนีครับบุรพลสรรพสินครับแฝดผู้น้อง คมกิบจุมชนะหนีครับ หนีแฝดผู้น้องเสียบวงในเข้าไปได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับ ในจองเราจะเห็นว่าคมกิบจุมชนะจะพยายามปิดนะ144นะพยายามปิด167บุรพลสรรพสินนะ เจ้าโฟก เอาแล้วครับ747นี่ก็เป็นสอนสิริเจริญสุขนะครับอยู่ตำแหน่งที่8ที่หนึ่งนี่ยาวโด่งมาเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของผู้ที่นำที่หนึ่งสำหรับหมายเลข168บุรพรสรรพสินนะครับ สำหรับเจ้าฟุก นี่แหละครับ มายาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟุกบุรพรสรรพสินครับจากอาชีเลดโซนจันลานะครับ สำหรับ168วันนี้มันหล่อเลยทีเดียวนะครับสมุยเอ็กซ์ตรีมด้วยนะ กับตำแหน่งที่หนึ่งนี่ยาวโด่งครับ ที่สองนี่ห่างกันหลายโค้งอ้าวอีกกลุ่มหลังก็มันครับ คนดูก็เริ่มกรี๊ดนะฮะ แต่ว่าภาพจับอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ สำหรับ168นะครับ บุรพรสรรพสินครับ168นะสำหรับเจ้าฟุกนะครับจากอาชีเลสซนยลาส มุยเอ็กซ์ตรีมนะครับ โอ้โหนี่คือลีแจ็คสันนะครับอยู่ตำแหน่งที่7เมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ตอนนี้ต้องมาไล่ตำแหน่งใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มหลังนะครับ เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อครับ ตอนนี้ลีแจ็คสันขึ้นมาที่5แล้วนะหมายเลข7นะครับ ก็รายงานเป็นระยะระยะไปนะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบลีแจ็คสันมา ที่6ใช่ไหมฮะ1คมกิบยังอยู่ที่5นะฮะ ที่3ที่4ที่5คมกิบครับที่6ครับลีแจ็คสันนะฮะ ที่7ครับสอนสิริ ที่8นะคุณอานนท์ อ๋อไม่ใช่คู่8นะครับ บุรพลสรรพสินครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับก็รายงานเป็นช่วงของการแข่งขันครับเกมยังมันอยู่นะครับในขณะที่ภาพจับไปที่พรพลงามกามกำลังโดน167นะบุรพลไล่ นะไล่นอกรอบ หรือเปล่า สำหรับ39โดนไล่นอกรอบหรือเปล่าสำหรับ167ไล่อยู่นะ ตอนนี้สำหรับ99รัชนนท์ศรีปัดนะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งที่2นะฮะ3เตชดมนะโน่ที่4นะครับ5คมกิจฮะ6ลีเท็กซัน7สอนสิริเจริญสุขครับ พรพลงามการมาที่8นะครับตอนนี้ ที่9จีออนซองครับ พอเลี้ยงดาทั้งหมดฟูมฟักขึ้นมานะกว่าจะขึ้นมาจริงๆครับตอนนี้ภาพจับอยู่ที่167นะครับ ในกลุ่มของพรพลงามการด้วยนะ เกมการแข่งขันยังดำเนินอยู่นะเตชดมผ่านหน้าโฆษกไปแล้วนะครับ น้องโนอนุกูลก็ผ่านไปเหมือนกัน เอาละครับ ยังอยู่ที่5นะครับลีแจ็คสันที่6สอนเสลียงอยู่ที่7ครับที่8พรพล ที่9เจียนซองที่10นะ บุรพล11นะซูเบ้ 12นะฮะ แจ็ควานาลาดา ศรีลังกาครับ ตอนนี้ภาพจับอยู่ที่ตำแหน่งที่5กับที่6ครับ ในส่วนของคมกิบจูมชนะ144นะครับและหมายเลข7ลีแจ็คสันนะครับที่6นะครับที่7นั่นคือ747นั้นสอนสิริเจริญสุขนะครับที่คือ6กับ7นะครับ ผลแข่งยังคงมาอยู่นะครับตำแหน่งที่1สำหรับบุรพรสรรพสินอาชีและซนยลาสมุยเอ็กซ์ตรีม บุรพรสรรพสิน168นะครับสำหรับเจ้าฟุก นี่เป็นตำแหน่งที่7นะครับที่6คือหมายเลข7จากจีนนะครับ ลีแจ็คสันนะครับตอนนี้ เปลี่ยนในกลุ่มหลังครับ เกมการแข่งขันดำเนินต่อไปครับ เป็นกลุ่มหลังนะครับกล้องจับอยู่ที่6ที่7อย่างเดียวนะตอนนี้ อยากจะดูตำแหน่งที่4ครับที่5ครับ ในส่วนของ144นะครับ เป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมๆในสนามนะครับ ในส่วนของคุณอานนท์โตคลี113นะครับ พงศกรสุริยธรรมเป็นกลุ่มหลังนะครับเป็นกลุ่มหลัง ภาพในจอของเรานะครับ เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้วครับ สำหรับผู้นำนะครับไล่น็อกรอบศรีลังกาขึ้นมาแล้วบุรพรสรรพสินนะครับ มาแล้วครับผู้นำครับในจอของเราจะเห็นว่า บุรพรสรรพสินนะครับยาวมาเลยทีเดียวนะครับอาชีและโซนจลาสมุยเอ็กซ์ตรีมครับ168นะครับ ยาวมาเลยทีเดียวนะสำหรับอาชีและโซนยลาสำหรับ เจ้าฟลุก ก็เป็นเสียงฮือฮาในกลุ่มด้านหลังอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็มีการไล่แซงกันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของกองเชียร์ที่ต้องมาลุ้นกันนะครับ168นะครับ ยังไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเกมการแข่งขันนั้นก็13 นาที2รอบของการแข่งขันครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนี่จะเยอะมากและใหญ่มากฮะ ใหญ่นี่คือเรื่องใหญ่ฮะรถนี่เยอะจริงๆนะก็65 ซีซี และนี่ท่านกำลังชมการแข่งขันนะครับถ่ายทอดสด จากสนาม Chonnakorn Lands นะครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าผลิตภัณฑ์หล่อลื่น เขาเส้นมาเรียบร้อยครับ บุรพรสรรพสินครับ และตำแหน่งที่2นะครับ หมายเลข99คันนี้ครับรัชนนท์ศรีปัดครับ จากอำนาจเจริญครับและที่3ครับเตชดมมีแสงจากมีแสงคอนสตรักชั่น93ที่4อนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับ น้องโนละที่5คมกริบจูมชนะที่6สอนสิริที่7ลีแจ็คสันที่8จีฮอนซองครับ ขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าครับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอีเดมิสึครับยางรถจักรยานยนต์บริสโตนขอบคุณยางรถจักรยานยนต์พิลลี่ครับขอบคุณยางรถจักรยานยนต์ IRC ขอบคุณโซ่รถจักรยานยนต์ DID ครับเครื่องดื่มสิงห์โชคอัพแท็กซี่ไทย MXGP ครับทีเซปครับไม้วินโนเวชั่น และขอบคุณครับการกีฬาประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและ สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยเดี๋ยวกลับมาพบกันครับคู่เดียว ต้อนรับกลับมาสู่สนามChonnakorn Lands ครับภูตาหลวงสัตหีบชลบุรีนะครับโอ้โหรุ่นนี้เรียกว่า กล้องของเราเนี่ยไปจับในกลุ่มหลังนะครับทำให้ในส่วนผู้ที่นำเนี่ยไม่ได้หล่อเลยเนาะนานๆหล่อทีเนาะ ไปอยู่ในกลุ่มหลังระหว่างคมกิบจุมชนะแล้วก็เตโชดมนะแล้วก็รัชนนท์นี่ก็เก่งนะครับขยับขึ้นมาน้องโน่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ รู้สึกว่าในส่วนของ1 2 3นะแล้วก็4โอเคถูกต้องนะครับรุ่นนี้ได้รับเกียรตินะครับจาก Product Specialist นะครับของ Bridgestone นะครับคุณพุทธินัทสินทรัพย์ครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ น้องท็อปตอนนี้ก็นะจะมอบให้กับตำแหน่งที่5นะครับสำหรับคมกริบจูมชนะครับ MX 2504นะครับ เงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 2,000 บาทนะครับมอบไปด้วยนะฮะ และตำแหน่งที่4นะครับมาสอดแทรกขึ้นมาจากมือใหม่นะไม่น่าเชื่อทีเดียวสำหรับ อนุกูลวิบูลย์ศิริชัย WRC วลิตคอนกรีต KS Concept สกลนครนะครับและตำแหน่งที่3นะครับเป็นของเตโชดมมีแสงครับมีแสงคอนสตรักชั่นบีบอยระยองโมโตเรกครับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและอีเดมิสื่อมอบไปด้วยนะครับ 3,000 บาทนะครับและรองชนะเลิศครับรัชนนท์ศรีปัจจากอำนาจเจริญครับ พร้อมเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 4,000 บาทครับและเอเดมิสื่อด้วยนะครับและวันนี้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย นะกับชนะเลิศนะครับบุรพรสรรพสินครับอาชีและซนจลาสมุยเอ็กตรีมให้ลุงตู่ทายไหม ทายไหม น้องฟลุกถูกต้องเงินรางวัลกองทุนอีก8รางวัลรวมทั้งหมดทั้งสิ้น 22,500 บาทครับปรบมือ ยินดีด้วยครับยินดีกับทุกคนนะครับเอาแบบนี้อีกนะฝาแฝดเอาคันไหนก็ได้67ก็ได้68ก็ได้ ขอบคุณครับคุณปรินัทสินทรัพย์ครับ Product Specialist จาก Bridgestone นะฮะตอนนี้เราไปดูนะฮะที่ gate start กันครับภายในบริเวณสนามกับรถที่เยอะที่สุดในรุ่นเลยทีเดียวครับ